สดีค่ะ มาพบกับสะใภ้บ้านสวนยองจูนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาประเทศเกาหลีใต้ณตอนนี้นะคะสำหรับใครที่จะเข้ามาประเทศเกาหลีใต้ณตอนนี้นะคะ คุณต้องลงทะเบียน K-ETA ให้ผ่านก่อนนะคะ จึงสามารถเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้ได้นะคะ ต้องลงทะเบียนให้ผ่านก่อนนะคะ ลงทะเบียนมันก็จะมีลิงก์มีแอปอยู่นะคะ เราต้องไปกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ กรอกข้อมูลเบื้องต้น เราก็ต้องไปกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วมาจากประเทศอะไรนะคะ ใส่ชื่อพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เบอร์โทรอีเมลนะคะ แล้วก็แนบรูปภาพพาสปอร์ต แนบรูปภาพพาสปอร์ต แล้วก็รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเหมือนเราไปสมัครงานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขาวพื้นขาวนะคะ ถ่ายรูปพื้นขาว แล้วเขาก็จะถามอาชีพคุณ คุณทำอาชีพอะไร หมายเหตุทำไมคุณถึงเข้ามาในประเทศเกาหลี เพราะอะไร เขาก็จะถามนะคะ เขาก็จะถามแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กตามที่ เราต้องใส่ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะ แล้วก็ติ๊กตามที่เขา list ให้นะคะ เขาก็จะถามเบื้องต้นว่าหมายเหตุคุณเข้ามาเกาหลีมาทำอะไร ถ้ามาเที่ยวคุณไปพักที่ไหน แบบพื้นฐานนะคะ พื้นฐานที่เขาจะถามเลย พื้นฐานที่เขาจะถามเขาก็จะถามพื้นฐานประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ใส่อาชีพเรานะคะ อาชีพเราทำอะไร อาชีพส่วนธุรกิจส่วนตัวเราก็ติ๊กตาม แล้วก็เขียนเป็นภาษา แล้วก็ลงข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะคะพอลงข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดจ่ายตังค์นะคะ กดจ่ายตังค์เสร็จแล้วเรียบร้อยก็รออยู่ประมาณ 3-7 วันนะคะ รู้ผลเลยค่ะ เขาก็จะส่งข้อความมาทางอีเมลว่า อนุมัติไม่อนุมัตินะคะ อนุมัติไม่อนุมัติ ถ้าอนุมัติก็คือ รอเข้ามารอบินเข้ามาประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะ ถ้าคุณลงทะเบียนผ่านนะคะ ก็คือบินเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ต้องมารุ้นหน้าตมอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องมารุ้นหน้าตมอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าคุณอยากผ่านตมเกาหลีนะคะ ต้องทำอย่างไรนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า